อ่ะอุ้ยเอ้ย <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยโบเอ้ย
สวัสดีค่ะ มาหางมหอย
เออหางมหอยวันนี้
ลูกหอยแกหอยแกเออ
นี่มีแต่ลูกหอยจูบ
ละละ นี่
นี่พาลูกพาหลานมางมหอยเด้อวันนี้ วันหยุดหาหอยไปต้ม
เดี๋ยวตบไม่ดอกแกเอ้ย
ยี่ได้ต้มไม่ดูนี่ตัวหอยดูหอยลายหน่อยจักเจ้านิ้วมือนี่
หอยน้อยเต็มเลย
หอยหน่อยเด้อน่ะ
จะหอยน้อย
หอยจูบหน่อยหน่อย
แต่กับเมย์มันเป็นได้หมด
นี่ อี คนนี่ มันจะมาเล่นน้ำหรือมันหาโอกาสปะ
นี่ลูกมาเรียนหนัก
นี่หนูไปเล่นน้ำเด้อพี่น้องเด้
ถ้าว่ามันใหญ่นี่กำเอากำเอาเดี๋ยวนี้เนาะแม่
อ ชอบ <laughs> ชอบหอย หาหอยเก่ง
เอาอย่างเงี้ย แกเอ้ย
นะ
ให้หน่อย
หอยมันแต่หอยหน่อยหอยจูบหน่อยเอ๊ะเป็นกอบเป็นกำ
ถ้าใหญ่กว่านี้
เอาไปเลี้ยงก็ได้นะนี่
มีบ่อเลี้ยงเนาะ
ผักบุ้งก็มีเลย
ต้องลึกๆนี่ได้หอยใหญ่ นางตะเปะนี่แหละ
แต่พ่อหลานแกเอาไปก่อนเลย
มันได้บอกว่าไปนั่นตรงบอลเขางมอยู่นู่นน่ะเขาได้เขามีไปไหนน่ะมันไปเรียนบอลน้ำไหลนู่นน่ะ
นี่มัน โอ้ตาย
น้ำก็มีลึกดอกแค่เคียงอกนี่แหละ
ยังไม่ทันได้ลงน้ำไม่ลึกดอกมีปิ้งไหมนี่น่ะ
มีดอก
จักมันมีปิ้งหรือมีแล้ว
หลานเอาเป็น
เห็นน้ำก็มีอาจลงแล้ว
บุงกับงามเก็บไปไว้ค่ายตลาดกันเด้อ ถ้าได้ไรก็เอาแหละว่านี่
พวกบุงก็ได้แต่ว่ามันได้มีพอกำนี่เลย
เลี้ยงร้านอยู่บ้าน
หอยกาบแกเอ้ย
ห
มีถูกหอย
อยปากนกหอยกาบด้วยพี่น้อง วันนี้มาหางมหอย <laughs> ยายดวนยังมีลงน้ำเลยวัน <laughs> อยู่เมืองโคกเลย หอยนกปากนกน่ะ
โอ้ถ้ามีแหละตรงนั้น
ก็ไปแบบงมตอนกลับอะ
เดี๋ยวนี่ก็นี่อ้วนกัน
ไปหาหนุนดีกว่าดีกว่ามางมอยู่นี่ดอก
โอ้เดี๋ยวกระเทินลงเลยมันเปียกเร็ว
งมไปหนุนรุมพักเกษตรไปหนุน
พักเกษตร
ใจเย็นนะ ได้กินได้แหละวันนี้ นี่
โอ้ย
ตัวใหญ่แก เอาขู่มา
หอยปากนกเนาะ
ไม่ปากหนกเนาะ
บีมขู่มา ไม่ได้กินลิ้น
แค่แต่ที่เอาไปกินจากเวลานี่ก็
เดี๋ยวผมเนาะ อ๋อ
มาที่มีลงกับอดไม่ได้นะแกเอ้ย
<laughs> จะมีลงอดมีใดคือมันจีใดเนาะ <laughs> แต่ตะกาศ
หมอสมุดฮะ
เอาตะกาบอมนะ
ระวังขุจมหามีปะนะ
อุ้ยข้างหลังอากลากเลยอ่ะ เอาตีนเดไปมันก็ไม่ลึกเท่าไรนะยาย ก็น่ะมันเป็นเหมือนเป็นนาเป็นอะไรก็นี่แหละ
ลงนะ
มันเป็นลงน้ำไหม
แต่ว่าถ้าเอง ตัวงมมันก็สิเปียก เมื่อแต่ว่า
เปียกมืดหัวหนุนแล้ว
เปียกแล้วล่ะ ก็เปียกแล้วเนาะ
<laughs> มันเป็น มันเหมือนคือเคยเห็นกันไหนเนาะวะ
ทำกันนะ
ที่สงสัยนะ
เออ
เออ มันได้แล้วจักเวลาหนึ่ง
โอ้น้ำก็ลึกอยู่ น้ำลึก
มันได้อยู่ดอก
ยายดวน
ฮะ
หอยเน่า หอยเน่า
<laughs> หอยเน่าวะ
เออ
มันก็พอได้กินอยู่หน่อยๆซ้ำมันก็อ้วนอยู่
เออ
มันเสียเวลาที่จะไปหาอย่างอื่นน่ะเนาะ
เอากับวันหยุดก็หาไปมาให้กินหาอย่างอื่น
หาผัก
ก็ต้อง
เออ
มางมตั้ง
เออผักในสวนนั่นเด้
แต่เช้า
ว่าแล้ว
เออ
ต้องมางมแต่เช้า
คนรู้จักแน่นอนนะ
เออ
มันคน
มันนี่หมากนะอีบอนน้ำไหลน่ะ
เออมากยัน
เออไปเอาทางหุ่นไปอุ้ย
เออ
เฮ้ย
ได้ยิน
เฮ้ยไอ้
ต้องขยันมุดน้ำมุดเอาเนี่ย
หมุดเอาเด้อ
หมุดเอาเลย
เออถ้าอยู่ตีนนู่นโอ้ยยังมาก
เออ ถ้าว่าอยากใดก็หมุดเอา
ฉันว่าลึกๆคือจะร้ายเนาะ
หลาย
หอย
บน
ถ้าว่ามี
เก็บอันนั้นเนี่ย
นาพัดลมมาขูดเนาขูดเอานี่ได้อยู่แล้วนะ
เอาไอ้เรามาขูดเอามัน
น้าพัดลม
นาพัดลมที่ทีน่ะ
นี่แล้วก็ซอนเอา
โอ้ตะแกรงไอ้นั่นนะ
เออ เออ
ก็จีว่าตะแกรงพัดลมไปกับนาพัดลมเว้ย
ก็นาพัดลมเหมือนกัน
ก็เลยนะ
<laughs>
ที่ให้เรียกก็ได้ดี
เรียกกินสุดๆเลยเนาะ
เออ
ลึกๆก็มีอยู่นี่เป็นกำเป็นกอบอยู่
เออก็ตำนี่แหละ
เออ
อย่างมากเลยนี่ต้องน้ำไหลน่ะ
ลึกๆมันมีเอ๊ะไม่กล้าสมุด
เออ
โอ้
นี่ก็จะหมุดที่ตาแดงตาดำติด4-5 ที่แล้ว <laughs> เออ
คักเนาะ
เออ
ความอยากได้
เออ
หมุดย้ายไปได้
เออ
ยายดวน
เอ้ยกัดคนเนาะมาก็ได้จากไอ้เนาะ
แกลองไปเอาด้วย นะ แกลองไปเอาไตนั่นด้วย
ฮะ
ไตพุ่มที่บอลฉันเอาเนี่ย
เอ้ย อุ้ย
มันก็จิมาคนนี้หรอกวะ
ไปอุ้ยไปเอาทางหุ่นไป
ไปไปหัวไป
ใช่ป่ะฉันมางมมันนั่นน่ะฉันก็มัน
ลองไปดูดู
ฟังหนุนน้ำลาย
เออมันก็ยังพอได้ยังเนี่ย ถึงมีหมดได้มันก็เลาะเราฟังเลย
เอาแค่มาตัวนี้เฮแต่มันเป็นอะไรเนี่ยมากัดตีนกูนี่น่ะ
เออ คือก็มันอยากทีละตัวเนาะ
เนาะ
เออ
ลองไปดูตัวนั้น
ไปไปไป
มันเหมือนมันจะมีไดกินน่ะเนาะ
ไป เออลองไปดูดูแต่วันฉันบอกเลย
ไปพี่น้อง
มันจะมีแต่
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวพาลงมา
อย่าพาไปหน่อยเด้อหนูไปงมฟังหนึ่งฟังนี่มันได้แต่
พี่พาพี่
เออ
ตัวนี่น้อยนี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปติดตามกันไปเนาะ
งมไม่ถึงชั่วโมงไปแย่นี่ถึงไม่ได้
ยังไม่ถึงชั่วโมง
คลิปหน้าเด้อ
อาบน้ำเลยนะ
นี่จักทีกับบุบมือ
ถ่ายคลิปอะไร
ดูวะน่ะ
ใครผู้ใหญ่นี่
เออ
เออแกยังอันนันใดเนาะนี่
เออ
ขยันขยอเข้ามาตลาด
ว้ายอุ้ยมาตั้งแกนี่อุ้ย
วาย
ขยันขยอเข้ามาตลาด
เออ
ไม่ลง
มีลงแล้วน้ำเก็ดเคียงมาปั้นนั่น
เออเอาเฮ้ย
เออ
ดีนี่
กูไม่เคยไปงมหอยน้ำลึกปานนี้จักทีดอก
นาพัดลม
หอยมันก็อยู่แบบนี้แหละ
หอยมันมีเคยอยู่ลึกดอกเนาะหอย
ดูหรือเก็ต
ก็คนเหยียบมันไหลลงมาอยู่
เออ
เนาะกันนี่มีตัวใหญ่ๆกันนี่
นู่นเนาะ เออ
เอ้าโอ้ยเขาต้องใช้เวลาหน้าบึมบัง
เอาก็โคกว่าแกจีได้ชะมุดเอาให้ยังไปเลือกอีก
มันหอยหน่อยเนาะก็จะเอาไปทำไมจะเอาแต่หอยเล็กมา
เออ
ภาษาโคราชว่าละคำนะโคกเอาน่ะ
โคตร เออ
เยี่ยมโคบะเข้ามา
ฉันว่าทำไมแกคือจะพบตะนันเนาะ
เออเอาคนบ้านเองอันเลย งมหอยเด้อพ่อแม่พี่น้องวันหยุดพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์วันนี้มางมหอยเด้อ
หวยเหรอนู่นน่ะตักน้ำมันนี่นะ
หอยจ้าหอย งมหอยนั่นนั่นคนงมนั่น
เออ
อืมเออ
ถอมันเต็มนี่อากวากขึ้นนี้เนาะ
เออ
อ้วนออกมาเห็นว่า
งมหอยหอยหอยพี่
เออ
ก็ได้
น้องหอย
อืม
หอยปากหนกหอยลายเด้อ
เอ็งได้แช่น้ำก็ได้ ไม่งั้นไข่กิน